แล้ว สมมุติว่าเราเราอยากเราอยากที่จะเปิดเผยว่าเราเป็นแบบนี้
อืม
มีวิธีไหนบ้างอะที่จะทำให้เราแบบมันมันไม่ดูไม่น่าเกลียดเลย
ตัดริบบิ้นเลยครับ
ไม่จริงๆแล้วจริงๆแล้วการที่จะเปิดเผยว่าเป็นเก้งเป็นกวางอะไร ไม่ได้ต้องทำอะไรมากมายทำตัวเหมือนเดิม
เปิดใจเปิดใจ
เออคือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
แบบบางทีเราก็แคร์เพื่อนๆอะไรแบบนี้ไง
อ๋อไม่เราทำตัวเหมือนเดิมไง
แคร์เพื่อนๆเหรอ
มันไม่ได้มีเส้นพรมแดนระหว่างประเทศ
เยอะ
ไม่แคร์เพื่อนเพื่อนกันจริงๆ
จะเปลี่ยนไม่ใช่
เพื่อนไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
ไม่ไม่นะเราว่าเพื่อนกัน
กลัวกลัวแบบความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ครับประมาณว่าเดี๋ยวพอพอเราเปิดเผยปุ๊บเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ไม่กล้าอยู่กับเราอะไร
เพราะเขามีเพื่อนผู้ชายสังคมที่ไม่มีใครรู้ไง
ก็ก็ก็เรามีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ไม่แต่มันก็คือต้องแบบ
นี่แต่ว่าคือเราอยู่เป็นเพื่อนนะครับไม่มีใครรู้
คือหมายถึงว่าอยากจะใช้ชีวิตให้ relax และสบายกว่านี้
ใช่คืออยากให้สบายกว่านี้โดยที่ไม่ต้องแบบว่าแคร์อะไรหลายๆอย่าง
ไม่เสียเพื่อนด้วยแต่เราก็สามารถทำได้เออ
ถามใจเราดีกว่าเนาะว่าสมมติแบบว่าเอ้ยเราทำอะไรที่เราสบายใจดีกว่า
ไม่จริงๆ อย่างนี้ได้ไหมแบบมีเพื่อนอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยกูไม่ได้ชอบมึงแต่กูมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เออ
ไม่เข้าใจไม่ตอนนี้คือ point ของเขาคือเขาอยากเปิดยังไงเพื่อแบบว่าทำให้คนอื่นไม่มีเอ่อพูดง่ายว่า anti เขา
ให้เพื่อนรักเขาได้
ไปพูดง่ายว่าสำหรับพีทนะครับพีทว่าเพื่อนเราอ่ะถ้าเขารักเราจริงๆรักที่ตัวเราเป็นเราอ่ะไม่ว่าเราจะเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นทอมเป็นดี้
ใช่
เป็นเลสเบี้ยน ถ้าเขารักเราในความเป็นเราเนี่ยต่อให้เราเป็นแบบไหนเขาก็ยังคบเราอยู่นะ
ใช่
ถึงแม้ความสัมพันธ์อาจจะดูเปลี่ยนไปอย่างเช่นไม่มีการเปลี่ยนสภาพกับเรา เราก็ต้องให้ขอบเขตเขาว่าเออเพื่อนอาจจะคิดนิดหน่อยแต่ถ้าเขารักเราจริงๆอ่ะเพื่อนเป็นยังไงก็ช่างขอให้เป็นคนดีจบเลย
ใช่
อันแรกอันแรกเราอาจจะต้องไปคุยกับแฟนก่อนว่าพร้อมไหมเพราะว่าคือพอเปิดไปปุ๊บเนี่ยบอกกันไปปุ๊บว่าเราเป็นแฟนกับผู้ชายนะ เพื่อนอาจจะตกใจและอาจจะเป๋ไปนิดนึงเราก็ไม่ต้องตกใจเป็นอาการธรรมดาเหมือนเหมือนมีเพื่อนมาบอกว่าเธอเธอฉันเป็นหวัดนะอุ๊ยอย่ามาใกล้ฉันแต่เอ้าเป็นหวัดแค่นั้นเองไม่เป็นไรเราป้องกันได้เราบอกแล้วเอออย่างที่จ้าจ้าบอกเราก็มีแฟนอยู่แล้วเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับเธอเดี๋ยวเขาจะกลับมาเองคนที่รักเราเป็นเพื่อนเรามิตรภาพดีกันจริงๆเนี่ย
คือทำตัวปกติสบายที่สุด
เอาที่เราสบายใจสุดครับ
อย่าไปแคร์สื่อค่ะ
แต่คือบางทีเราเราเป็นแบบนี้บางทีเราก็รู้สึกแบบ เราก็อยากแบบเปิดเผยบ้างอะไรนี้เวลาไปไหนๆอะไรแบบนี้ครับ
จริงๆคน
เหมือนเคยแบบเคยไปกรุงเทพอะไรนะไปเห็นแบบว่าเออสังคมที่เขาแบบเขาเปิดเผยกันนะครับ เออบางทีเราก็อยากว่าเอออยากจับมือกันบ้างอะไรเนี้ยในในที่ที่ที่แบบโทษนะครับที่แบบเป็นเทคเกย์อะไรแบบเนี้ย
ผมผมว่าสุดท้ายแล้วจริงๆคำตอบเนี้ยอยู่ที่คุณสองคนถ้าคุณสองคนรู้สึกว่าทำแล้วมัน happy และสบายใจทำไปเลย จบเพราะว่าจริงๆคือคุณก็อยากเปิดเผยฉะนั้นอ่ะคุณ
ใช่ใช่
คุณก็จับมือกันไปเลย
เพราะสมัยนี้แบบคนเดินไปเดินมาก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่เคยคุยกันนะครับเคยคุยว่าเออวันหนึ่งถ้าแบบว่าคือเราประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เรากำลังทำกันอยู่หรือว่าชีวิตเราประสบความสำเร็จวันนั้นอ่ะเราคือเราไม่ต้องไปแคร์ใครแบบนี้แต่ไม่รู้ถึงเมื่อไหร่ไง
ถูกต้อง
งั้น
สู้ครับเมื่อไหร่
สู้แล้วก็ได้ผลยังไงก็โทรมา
เราเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับกับ
กัน
โอเค
เราชาว G-DNA
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดี
สายต่อไปเลย
คุณนัทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีเสียงทีวีนิดนึงครับ
คุณนัทครับ คุณนัทครับคุณนัท
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับคุณนัทมาจากจังหวัดอะไรครับโทรมาจากไหนเอ่ย
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ครับโอ้หนุ่มช้างใหญ่
ช้างใหญ่
จ้ากูอยู่ไหน
ไม่ใช่
สงขลา
นะครับ
เออ
เออน่ารักเนาะ
ครับผมอ่ะคุณนัทเคยเจอสาวสุรินทร์มาแทะโลมหรือมาจีบมั้งไหมครับ
อ้าว
คุณนัทหลับหรือยังครับ
ยังไม่หลับครับ
แล้วมันไม่
ให้ไปช้าง
ไปหาช้างให้ดิฉัน
เคยไหมเคยไหม
คุณนัทเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ไม่นะอยากจะบอกว่านะไม่ใช่คุณสุรินทร์ครับ
อ๋อ
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว
คนที่ไหนก็ได้เออโอเค
เคยเจอผู้หญิงมาชอบเราไหม
นัดนัดไม่ใช่คนไทยครับ
อ๋อ
อ๋อนัทไม่ใช่คนไทย
โอเคไม่เป็นไรครับคนที่ไหนก็ได้แต่ถามอยากรู้ว่าในในชีวิตคุณนัทเนี่ยเคยมีผู้หญิงมาชอบไหมครับ
เออ girlfriend like you ครับมีปะครับฮัลโหล
มีครับ
อ๋อ
มีครับมี
แล้วเราทำยังไงพอมีผู้หญิงมาบอกว่าชอบเราอะไรอย่างเงี้ย
แสดงออกยังไงครับ
ก็บอกเขาตรงๆว่าผมไม่ใช่ผู้ชายแท้อะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ
เขาเชื่อไหม
อยากถามจังเลยว่าคุณนัทเป็นคนจังหวัดอะไรไอ้คือที่ไหน
เขาเชื่อไหมว่าเราไม่ใช่ชายแท้หรือเขาก็ยังสู้ต่อไป
เขาก็เชื่อครับแต่ว่าเขายังยืนยันว่าเขาชอบอยู่
นี่ไงเขาเป็นแบบพี่โอเลยเชื่อจ้ะรับทราบแต่ไม่ย่อท้อ
คุณนัทครับพี่สงสัยนิดนึงว่าคุณนัทเป็นคนประเทศอะไรครับ
กัมพูชาครับ
อ๋อ เห็นไหมล่ะพี่โอบอกไม่ใช่เราน่ารักน่ารักบ้านใกล้บ้านเคียง
อ๋อ
แล้วแล้วที่เขามาชอบเนี่ยคือคุณนัทเป็นคนที่แสดงออกหรือเปล่าครับว่าคุณนัทเป็นเกย์
เขาจะฟังไม่เข้าใจเห็นไหม
ฮัลโหล
เขาไม่เก็ต
อ้าวหลับหรือยังคะ
ฮัลโหล
ไม่ได้แสดงออกครับ
อ๋อ น่ารักมากๆเลยนะครับถ้ายังไงก็เราขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนัทแล้วกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มีแขกเรา
แฟนเรานี่ทั่วทั้ง
วายนะดีสักหน่อยก็จะมี
อาทิตย์หน้าใครอยู่โคลัมเบียอะไรก็โทรมาได้
ได้
ปริงปริงเลยเรื่อย
เออ
ถ้าต่างประเทศโทรมาปั๊บส่งนิตยสาร magazine มาด้วย
ป่าไม่ก็ส่งดิกชันนารีมาด้วย
เอาสิ
แปลด่วนตุ๊ดตุ๊ดด่าฉันไป
เออเออเห็นไหม
นี่ตุ๊ดเป็นผู้หญิงยุคใหม่นี่ไข่เยี่ยว
ถามนิดนึงพี่โอ
ค่ะ
ดูรายการของเราแล้วรู้สึกไงบ้าง
เออเอาจริงๆนะชอบในกระชั้นฉันชอบเกย์อ่ะฉันชอบเกย์ฉันชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนึกออกป่ะไม่ใช่ว่าแค่นี้นะไม่ใช่ว่าคนหน้าตาเลือกเฉพาะหน้าตาดีนะ
ครับ
คนที่เขาน่ารักอ่ะ friendly เป็นตัวเองอ่ะคนที่เขาเปิดตัวเองมากที่สุดแล้วเป็นตัวตนอย่างเงี้ยนะคือเราจะชอบมาก
เขาเปิดตัวเองพี่โอเปิดตัวเอง
เออก็เปิดให้ดูได้ก็ดีถูกไม่ใช่ค่ะก็หมายว่ากล้าแสดงออกและยอมรับว่าตัวเองเป็นอะไรเนาะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างมันก็มันก็จะเป็นธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเฟกไม่ต้องฝืนแล้วก็ด้วยความที่ถ้าพื้นฐานเป็นคนดีอยู่แล้วอะยังไงมันก็ดีเนาะ
สัญญาได้ไหมจะเป็นแฟนคลับรายการเรา
ชัวร์
สัญญาว่าต้องชวนเพื่อนๆมาเป็นแฟนคลับเราเยอะๆเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก add กันเลย
อย่าอย่าอย่าฝากความหวังให้นาง
โดนนมด้วยนะ ฉันคิด
โอ้ยตายแล้วสายเข้า
เราบริสุทธิ์
บริสุทธิ์ใจถูกฉันชอบ
เดี๋ยวขอรับสายก่อนได้ไหม
เห็นกอดกันโทรมาเลยนะ
เห็นไหม
ไหนจ้าไหนจ้าอิดอิดอิดเหรออิดเหรอ คุณตู่
ว้ายมาเพื่อนบ้าน
โอ้โหเมื่อกี้กัมพูชาคุณตู่สวัสดีครับ
สบายดีเจ้า
ไม่ใช่
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดี
สบายดีบอ
นั่นแหละ
สบายดี
ครับ
Can you speak Thai?
สบายดีครับคุณตู่
ครับสบายดีครับ
คุณตู่พูดเสียงดังหน่อยได้ไหมครับไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณตู่เลย
ครับครับสบายดีครับ
อ่าสบายดีจ้ะ
คุณตู่โทรมาจากประเทศลาวเลยจริงเปล่า
ครับ
คุณตู่อยู่จังหวัดอะไรครับ เวียงจันทร์
ครับอยู่ที่เวียงจันทร์เลย
อ๋อเวียงจันทร์เลยนะครับ
เป็นคนเวียงจันทร์เลยหรือเป็นคนไทยที่ไปทำงานที่ประเทศลาวครับ
เป็นคนเวียงจันทร์ครับ
อ๋อ
ผู้ชายชัดมาก
ผู้ชายชัดมากแปลว่าไปเที่ยวบ่อย
เคยโดนผู้ผู้หญิงแม่หญิงลาวมาจีบไหม
อ้าว
คุณตู่ครับคุณตู่เคยโดนแม่หญิงลาวมาจีบบ่
เคยครับ
แล้วคุณตู่เฮ็ดจังได
เออ
ภาษาบ้านก็ดีเก่งนะ
ไม่ได้ อะไรครับก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
อ๋อเป็นเพื่อนกันดีกว่าใช่ไหม
บอกเขาไปตรงๆเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้ตาย
ดีนะชัดเจนดีนะเออไม่ใช่มาแอบใส่กันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปหลอกเอาเขาอย่างเงี้ย
ไม่ดี
เออไม่เอาไม่เอา
อยู่ประเทศลาวชม G D N A ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนดีครับ
เลย
อย่าลืมครับผม
เดี๋ยวเราจะไปลาวนะ
เฮ้ยจริงป่ะโปรดิวเซอร์เราไปลาวขอบคุณครับ
ไปฉันแผนไปเลยเดี๋ยวเดือนหน้าฉันจะหาทางไปลาวให้ได้
อะไรนะครับ
อันจะอะไรจะ
คุณตู่อย่าลืมเป็นไกด์เด้อ
เดือนหน้าจะไปลาวเป็นไกด์ให้เราด้วยนะ
แฟชั่นโชว์นิดนึงนะ
ฮะแฟชั่นโชว์
ใช่เดี๋ยวเราไปเดินแฟชั่นโชว์ด้วย
ใช่ใช่เชิญเปิดตัวชุด finale
เออ
พวกที่
เออ
พวกชุดอะไรนะ
อะไรนะ
พวกเกี่ยวกับแฟชั่นฮะ
ครับ
ได้มีมีตลอดเดี๋ยวมีแฟชั่นให้ดูอีกเรื่อย
ให้ดูอยากให้เปิดดูอยากให้ดูชัดๆหน่อยครับ
ๆได้
ได้ได้
เพราะคนเราดูเยอะครับพวกแฟชั่นโชว์ผู้ชาย
อ๋อแปลว่าคือประเทศเราเนี่ยชอบลักษณะแฟชั่นและสไตล์การแต่งตัวแบบประเทศไทยของเราใช่ไหมครับ
ครับครับ
ยินดีเดี๋ยวจัดไปนะในช่วง My Style ของเราขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับคุณตู่สวัสดีนะครับแฟนคลับเราด้วยนะครับ
ตายแล้ว
น่ารัก
พี่โอมันเป็นแขกนี่ฮอตเนาะ
โอ้ขอบคุณมากไม่ดิฉันเห็นไหมบอกแล้วว่า
ถูกถูกแล้วถูกตาของ
ใช่
ต่างชาติ
ไม่คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่าผู้หญิงอ่ะก็ชอบเกย์เยอะนะทั้งที่รู้หรือไม่รู้ก็ตามเพราะอะไรเพราะมันจะมีความน่ารักของเขาอะความ nice ความ take care ความที่เป็นคนเป็นคนดีนะพื้นฐานของคนที่เป็น G นะจริงๆหลายๆคนที่เราสัมผัสนะต้องอาจจะมีที่ไม่ดีบ้างก็แล้วแต่แต่ว่าที่สัมผัสมาน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนมันคืออยู่สังคมเดียวกัน
ใช่ใช่
มันก็ต้องดีกันไว้
ถูกขอให้เป็นคนดีพอเนาะเพศไหนก็แล้วแต่
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ครับผม
ที่สำคัญต้องรักประเทศไทยให้มากๆด้วยเนาะ
ใช่
รักพระเจ้าอยู่หัวด้วย
เออไม่แบ่งสีแบ่งอะไรเนาะ
ถูกต้องครับผม
เอาตาย
เพศเรายังไม่แบ่งเลยนะ
ซึ่ง เมาส์มันๆแบบนี้รายการดีๆแบบนี้
ครับผม
วันวันไหนบ้าง
G D N A ของเราเนี่ยเจอกันได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์สามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงถึงถึงเที่ยงคืนสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามอย่างที่บอกว่ามีเว็บไซต์ด้วย ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช G D N A
หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเราโดยตรงเลยนะครับก็เป็นเว็บไซต์ของเราที่ด้านล่างนั่นคือ
นี่เลย
เว็บ เว็บ นะครับ จี ดี เอ็น เอ tv ดอท คอม หรือวิธีการง่ายๆ สามารถส่งข้อมูลมาได้เลยอยากได้แบบนู้นแบบนี้ Hotmail เราก็มีกับ G D N A tv at hotmail ดอท คอม นั่นเอง
และขอบอกว่าดูรายการเราไม่ได้ดูอยู่เฉยๆนะ อย่าลืมว่าเรามีแจกเสื้อ G D N A ด้วยเสื้อยืดสดใสน่ารักมากและง่ายๆ แค่หยิบมือถือขึ้นมาพิมพ์ G D N A แล้วก็ส่งมาที่ สี่สองหกสี่เก้าเก้าเก้า
ไหน
สี่สองหกสี่เก้าเก้าเก้า
มี เสื้อโชว์ไหมอ่ะ
นู้นเดี๋ยวลอยมาเดี๋ยวเสื้อลอยมา
ลอยมาเร็วลอยมา
มา
มาแล้ว
โอ้โหล่องลอยเลยจริงสวยมากมาก
สวยมาก
หยุดดั่งเวทมนต์
และสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าชอบส่ง เอส เอ็ม เอส มาทักทายหรือพูดคุย อาทิตย์หน้าทุกอย่างชัดเจนเพียบพร้อมแน่นอน
เอาละค่ะนี่เลยคุณอั๋นสายสุดท้ายแล้ว
ถึงสายสุดท้ายของเราแล้วคุณอั๋นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอั๋นจากจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
โคราช
ได้แล้วอ่ะ
เสียงคุณอั๋นน่ารักมากเลยอ่ะ
คุณอ่านเคยเจอผู้หญิงมาชอบไหม
เคยครับ
หรอ
เห็นไหม
ทำไมทำไมเสียงเบาล่ะเขาอยู่ข้างๆหรอ
คุณอั๋นทำยังไงอะคะ ถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงมาชอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงก็ดีครับ
ไม่รู้จะบอกยังไงใช่ไหม
ก็หนีไม่อยู่กรุงเทพเลยคุณอั๋นง่ายดี
ไม่มีที่อยู่ก็มา
ไหนไหนเล่าให้พี่โอ
ได้เออ
เล่าให้พี่โอจีบสิ
อยู่กับพี่โออาจจะโดนพี่โอได้นะ
นะ
แต่อย่างพี่โอก็เจอนะ
เอาสิเอาสิพี่โอเอาเบอร์ไหมทิ้งไว้
เขาบอกว่าอย่างพี่โอก็เจอคือเดินตามท้องไร่ท้องนา
ก็เจอเออไม่ใช่
มีมีมีตัวเดียวไม่ใช่มีตัวเดียวมีคนเดียวก็แรงแล้ว
นะ
ที่โคราชมีด้วยเหรอแบบนี้
อ่ะแล้วปัจจุบันยังมีเข้ามาอยู่บ้างไหมครับ ผู้หญิงที่เข้ามาคุยมาจีบอะไรเงี้ยครับ
เพราะตอนนี้นะครับ ตอนนี้
ตอนนี้เลย
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
แสดงว่าเราก็เสน่ห์แรงคุณอ่านเสน่ห์แรงทั้งกับเพศเดียวกันเพศตรงข้ามเพศที่เราชอบเพศที่เราไม่ชอบมาชอบเราหมด
แล้วคุณอ่านมีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายการของเราหรือพวกเราไหมครับอยากมีอะไรปรึกษาไหม
เออตอนนี้คือผมชอบผู้ชายคนหนึ่งครับ
อะไรนะครับ
ชอบผู้ชายคนหนึ่ง
อ๋อ
ตอนนี้มีแฟนเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับ
มีแฟนเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อยากจะถามเขามีลูกมีเมียแล้วครับ
โอ้
แล้วคนมีเจ้าของ
อย่างนั้นน่ะ
แล้วเขาเป็นไหมอ่ะเออแล้วคนที่มีลูกมีเมียเขาเป็นหรือเปล่าคะ
ก็ไม่รู้นะตอนก็เคยมีอะไรกันครั้งหนึ่งสองครั้ง
งั้นคงรับเป็นแล้วล่ะ
โอเคแล้วล่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นไหมนะ
อืม
ก็ไม่ค่อยดีนะเอาจริงๆนะ
มันผิดจารีตประเพณี
แล้ว
เพราะว่าอย่างที่เราเคยมี case study มาก็คือว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยจริงๆมันบางทีไม่ใช่ความรักอย่างเดียวที่เกิดขึ้นได้บางทีความรู้สึกชั่ววูบหรือความใกล้ชิดเนี่ยมันก็ทำให้เราถลำลึกไปได้นะครับ
แล้วอีกอย่างคือเรารู้ด้วยนะว่าเขามีทั้งครอบครัวแล้วไม่ทราบว่าเขามีน้องหรือยัง
มีแล้ว
มีน้องแล้วด้วยคุณอ่านปะคุณอ่านรู้สึกไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยครับในเมื่อแบบว่าเรามีอะไรกับคนคนหนึ่งแต่เขานะมันต้องรู้สึกอ่ะ
ก็รู้สึกผิดเหมือนกัน
ใช่มันจะมีทางที่ถูกใจกับทางที่ถูกต้องเลือกทางไหนจ๊ะ เลือกทางที่ถูกต้องแล้วเราจะไม่เสียใจ
ขอสองอย่างเลยนะ
ขออยู่ตรงกลางได้ไหม
ไม่เอาเลือกทางที่ถูกต้อง
ถูกต้องดีกว่าถูกต้องดีกว่าล้อเล่นนะ
เปลี่ยนไปคบกับเขาแบบพี่
ยังไงจะจะตัดยังไงจะตัดใจยังไงดี
เริ่มเริ่มจากตัดกายก่อนถ้ามีอะไรเขาอีก
ถูก
ใจใจมันยากเข้าใจใจมันยากมันบังคับยากชอบไปเถอะชอบไปได้แต่ว่าเราก็ต้องมี limit ว่าเอาคุยกันนะจุ๊บจิ๊บกันคุยกันไปมาได้อาจจะไปไหนมาไหนด้วยกันได้แต่ว่าแค่นานเป็นพี่น้อง
พี่โอมีอะไรแนะนำไหมครับ
ถ้าเป็นโอนะจริงๆแล้วเป็นคนชอบหักดิบอะตรงๆชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้ว่ามันผิดมันไม่ใช่อ่ะก็สะบัดบ๊อบไงหาใหม่เรายังหาใหม่ได้นะคะไม่ใช่มีเขาแค่คนเดียวหรืออะไรนึกออกป่ะความรักมันเกิดขึ้นใหม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ลองเปิดโอกาสเปิดหูเปิดตาให้ตัวเองนะคะจริงๆแล้วยังมีคนหลายๆคนที่พร้อมจะชอบเราเนาะ
อย่างเช่น
คุณอานคุณอานครับ
ครับ
จริงๆคนเราเนี่ยสามารถร้องไห้ได้เสียใจได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วต้องรักตัวเองเยอะๆกลับมาอยู่กับตัวเองเพราะว่ายังเรายังมีวันพรุ่งนี้เรายังมีเพื่อนเรายังมีโอกาสที่เข้ามาในชีวิต
ก็พยายามทำใจหลายครั้งแล้วแต่เขาก็กลับมาคืน
มันไม่ทำได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัดให้ขาด
ไม่เป็นไรวันนี้ร้องไห้อยากร้องไห้เท่าไหร่ร้องไปเลย
ครับ
เออ
ก็ร้องหลายครั้ง
ดีค่ะร้องไปเรื่อยค่ะก็ไม่มีจะร้องเองนะ
เป็นกำลังใจให้คุณโอให้คุณอ่านขออภัย
ขอบคุณคุณอ่านมากเลยนะครับเราเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นอกจากขอบคุณคุณอ่านแล้ววันนี้ต้องขอบคุณเป็นพิเศษนะ
เซเลบริตี้ของเรา
แปลกประหลาดล้ำโลกที่มาพบกับเราวันนี้ขอบคุณพี่โอมาก
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับรายการ G D N A นะครับเสาร์และอาทิตย์
ในเวลานะครับตั้งแต่นี้เลยนะสามทุ่มครึ่งจนถึงเที่ยงคืนนั่นเองครับ
ใช่แล้วกลับมาพบกับพิธีกรที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยที่จัดรายการจากดาวพลูโต
ครับจ้าจ้าจ้าว่าไงจ๊ะ
จ้าจ้านั่นเองค่ะคนนั้น
คนเดียว
และนอกจากเราทั้งสี่คนแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเพื่อนๆที่เตรียมข้อมูลดีๆสาระดีมาฝากทุกคนอีกเหมือนเช่นเคย
รับรองว่าในสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรใหม่ๆใช้ไรกว่าสาวโอหรือไม่ติดตามชมกันให้ดีกับรายการของเรา G D N A
I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll.